สามวิธีรับมือกับความกลัวและเปลี่ยนมันเป็นพลังให้ก้าวเดินออกไปข้างหน้าได้ แน่นอนว่าทุกๆคนเคยมีความรู้สึกกลัวมาก่อนใช่ไหมคะ จะกลัวเอย จะรู้สึกวิตกกังวลเอย หรือว่ารู้สึกว่า ไม่มั่นใจกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเลย จริงๆแล้วเราสามารถก้าวข้ามมันได้ค่ะ และเราก็สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายมากๆด้วยเหมือนกัน มาดูกันค่ะว่าสามวิธีที่โอจะมาเล่าให้ฟังนั้นมีอะไรบ้าง วิธีแรกยอมรับและเผชิญหน้ากับความกลัวค่ะ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะตอนแรกหรือว่าครั้งแรก แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถฝึกมันได้ค่ะ เราจะสามารถเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งได้มากขึ้น และเราจะรับมือและเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นได้ยังไง ต้องเข้าใจก่อนว่าความกลัวเนี่ยเป็นอารมณ์ที่เกิดจากความไม่แน่นอนในอนาคตค่ะ และมักจะเกิดจากสิ่งที่เราไม่ได้เผชิญหน้าโดยตรง การปฏิเสธหรือว่ากดมันไว้อะค่ะ จะทำให้มันสะสมและส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวด้วย ซึ่งวิธีรับมือกับมันนะคะ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนเราจะต้องสังเกตความกลัวโดยไม่ตัดสินและเขียนมันออกมาค่ะ แน่นอนว่าอาจจะต้องลองจดบันทึกนะคะ หรือว่าอาจจะลองเขียนเป็นรูปประโยคประมาณนี้ค่ะ เช่น ฉันรู้สึกกลัวนะ เพราะฉันกำลังคิดว่าจุดๆๆ จุดๆๆตรงนั้นนะคะ มันคือเหตุการณ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกคน และสิ่งที่สำคัญนะคะ ยอมรับก่อนค่ะ อีกเรื่องนึงว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ มันไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะบางคนน่ะ กลัวจนเคยชิน หมายถึงพอกลัวบ่อยๆ กลัวนานๆเข้าอ่ะ ไอ้ความรู้สึกกลัวนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นความเชื่อเลยทุกคน แล้วมันจะฝังอยู่ในหัวของเรานะคะ ว่า เอ้ย ฉันจะทำมันได้เหรอ ฉันทำมันไม่ได้หรอก เออ ฉันกลัวว่ะที่จะเดินทาง ก้าวข้ามมัน หรือว่าฉันกลัวที่จะลงมือทำมัน และถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างเงี้ย นานๆ หลายๆครั้งเข้านะคะ มันจะทำให้การลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างใหม่อ่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ต่อมานะคะ ลองหายใจลึกๆ แล้วตั้งคำถามค่ะทุกคน อืม ตั้งคำถามว่าสิ่งที่ฉันกลัวนั้นน่ะ มันเป็นจริงไหม หรือ ถ้าฉันลองเผชิญหน้ากับมันทีละนิดจะเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญเลยอะ เมื่อเราสามารถระบุความกลัวและอยู่กับมันได้โดยที่ไม่พยายามหนีนะคะ เราจะเริ่มเข้าใจว่าความกลัวเนี่ยมันเป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ดับไป มันจะไม่ได้คงอยู่ตลอดไปค่ะ วิธีที่สองนะคะ เปลี่ยนมุมมองของความกลัวเนี่ยเป็นโอกาสในการเรียนรู้ จริงๆนะ คนที่สำเร็จส่วนใหญ่นะคะ หรือคนที่เติบโตนะคะ ในทั้งในเรื่องของการงาน ความรักเอ่ยต่างๆ ในทุกๆเรื่องเลยนะ ถ้าถามว่าเขากลัวไหมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ แน่นอนว่ามันมีแน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยถ้าเกิดสามารถก้าวข้ามมันได้ และก็ปรับมุมมองที่จะคิดว่า เอ้ย นั่นน่ะคือโอกาสที่จะทำให้ฉันได้เติบโตหรือเจอความรักที่ดีกว่า เราก็จะพร้อมค่ะที่จะเดินหน้าต่อได้ ซึ่งวิธีการรับมือตรงนี้นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆมากเลยค่ะ เพราะว่าความกลัวนะคะ ไม่ใช่ศัตรูค่ะ แต่ว่ามันคือข้อมูล และสิ่งที่สำคัญคือมันคือสัญญาณที่จะบอกว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน คุณว่าจริงไม่จริง ที่สำคัญคือคนที่กล้าหาญน่ะไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รู้สึกกลัวนะ และในบางครั้งอ่ะเขาก็ลงมือทำมันแหละ ทั้งๆที่เขาก็ยังรู้สึกกลัวค่ะ สิ่งแรกที่วิธีรับมือก็คือความกลัวเนี่ยไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นข้อมูล วันนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจอะค่ะ เป็นข้อมูลออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนาะ ถามตัวเองค่ะว่าฉันสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างจากความกลัวนี้ เมื่อลองถามคำถามนี้ดูนะคะ แล้วลองนิ่งสักพักพร้อมกับค้นหาคำตอบในตัวเองออกมา คุณอาจจะได้เจอคำตอบอะไรบางอย่างที่รู้สึกเซอร์ไพรส์กับตัวเองก็ได้นะ ต่อมานะคะ เปลี่ยนคำพูดที่ว่าฉันกลัวที่จะล้มเหลว เป็นฉันกำลังท้าทายตัวเองในสิ่งที่ฉันยังไม่เคยทำมาก่อน เมื่อคำพูดเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยนตามทันทีค่ะ ดังนั้นการเลิกใช้คำพูดกับตัวเองอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ และสุดท้ายนะคะ ลองใช้แนวคิดในเรื่องของ the opposite emotion นะคะ ถ้าความกลัวเนี่ยนำไปสู่ความสงสัยในตัวเอง ถ้าทำให้เรารู้สึกว่ากลัวจังเลย ฉันจะทำได้หรือเปล่า ฉันยังไม่เคยทำมันมาก่อนเลยอ่ะ ฉันจะไหวไหมนะคะ เปลี่ยนความรู้สึกนั้นอ่ะเป็นความอยากรู้อยากเห็นแทน เออ มันคือยังไง มันคือความรู้สึกที่บอกว่า เฮ้ย อันนั้นน่ะมันทำยังไงหรอ เออ ฉันอยากรู้จังเลย หรือถ้าเกิดมันผ่าน step หนึ่งไปแล้วอะ step สองมันจะเกิดอะไรขึ้น หรือถ้าฉันทำมันได้แล้วอะ ผลลัพธ์ที่ได้อะมันคืออะไร ลองปรับความกลัวนั้นนะคะ เป็นความอยากรู้อยากเห็น ทำให้คุณรู้สึกสนุกกับ process ที่กำลังเกิดขึ้น รู้สึก enjoy กับโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มทำ หรือรู้สึกว่าการที่ย้ายงานใหม่ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายดีนะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ และวิธีที่สามค่ะ คือการลงมือทำทั้งที่ยังรู้สึกกลัว อย่างที่ผมบอกไปนะคะ ความกลัวคือสิ่งที่เราคิดไปก่อน กังวลว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญมันไม่ใช่ตัวตนของเราค่ะ เราคือคนที่กล้าหาญ ดังนั้นลองลงมือทำทั้งๆที่กลัวอยู่ ในทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ การสร้างแรงบันดาลใจอ่ะ มันไม่ได้มาก่อนที่เราจะลงมือทำเนาะ แต่การลงมือทำนะคะ จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้น เมื่อเราเริ่มทำสิ่งที่กลัวทีละนิดนะคะ สมองจะเริ่มเรียนรู้แล้วว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่ และที่สำคัญจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเริ่มลงมือทำทั้งๆที่กลัวอยู่เนี่ย จะทำอย่างไรนะคะ เรื่องแรกนะคะ เริ่มจากก้าวเล็กๆค่ะ อ่า start small นะคะ ถ้าหากวันนี้เรากลัวบางสิ่งมากๆเลยอะ ลองเริ่มจากขั้นตอนเล็กๆดูก่อนนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราเป็นเทรนเนอร์ที่จะมีการ training คนประมาณหมื่นคน อืม พอพูดถึงหมื่นคนแล้วมันก็ดูแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเราสามารถลองเริ่มจากอะไรเล็กๆดูก่อนได้นะคะ อย่างเช่นการลองฝึกพูดหน้ากระจกดู หรือการอัดเสียงตัวเองก่อน เพื่อนำมาฟังอีกครั้งหนึ่งว่า อื ฉันพูดได้ดีแล้วหรือยังนะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ ลองเริ่มจากอะไรเล็กๆแบบนี้ดูก่อน ต่อมานะคะ คือการฝึก exposure therapy ค่ะ จะเป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวนะคะ ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับความท้าทายขึ้นมา อย่างที่เล่าเมื่อกี้เนาะ ตัวอย่างของการพูดในที่สาธารณะ ถ้าเกิดเราต้องการพูดในที่หมื่นคนใช่ไหม อา อาจจะเริ่มจากการที่ โอเค วันนี้เราเรียกเพื่อนมาก่อน เพื่อนที่เรารู้สึกสนิทใจที่จะสามารถเป็นตัวเองก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ในการที่จะเล่าเรื่องบางอย่างออกมาให้เพื่อนฟัง หรือเป็นเทรนเนอร์มาพูดให้เพื่อนฟังนะคะ อาจจะเริ่มจากการรวมรวบรวมเพื่อนประมาณ ห้าถึงหก คนก่อน แล้วคุณก็ลองที่จะพูดนะคะ กับเพื่อนๆตรงนั้นแหละ ให้เปรียบเสมือนว่าตอนนี้คุณกำลังพูดกับคนหมื่นคนอยู่ แต่จริงๆแล้วมี ห้าหก คนนะ เออ เริ่มจากอะไรเล็กๆก่อนนะคะ เพื่อให้คุณได้ลอง แล้วก็คุ้นชินกับบริบทที่คุณจะได้รับในอนาคต และต่อมานะคะ คือการเขียนเป้าหมายของตัวเอง และทำให้มันเป็น micro goal ค่ะ micro goal เนี่ยก็คือการวางเป้าหมายเล็กๆแหละ ซอยย่อยออกมาให้ชัดเจนนะคะ อย่างวันนี้เป้าหมายของคุณมันยิ่งใหญ่มากๆ ถูกปะ แน่นอนกว่าจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้นน่ะ คุณก็ต้องสะสมจากก้าวเล็กๆ แบบนี้แหละ ดังนั้นนะคะ เมื่อความกลัวเกิดขึ้นนะคะ มันก็คือโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโตนั่นเองดังนั้นนะคะ การลงมือทำทั้งๆที่กลัวเนี่ย คือสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ในระยะยาว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ จะเริ่มใหม่ หรือว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณจะรู้สึกว่า อืม ฉันมั่นใจมากขึ้น เมื่อฉันเคยผ่านเรื่องนั้นมาก่อน และฉันก็เชื่อว่าฉันสามารถผ่านมันไปได้อีกครั้งค่ะ เรื่องแรกนะคะ ยอมรับความกลัวก่อน หยุดกดดันตัวเองนะคะ และสังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน ต่อมานะคะ เปลี่ยนมุมมองความกลัวค่ะเป็นโอกาสที่คุณจะได้สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ และสุดท้ายนะคะ ลงมือทำทั้งๆที่กลัวค่ะ เริ่มจากก้าวเล็กๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ลองทำก้าวใหญ่ๆ ให้สมองจดจำค่ะว่า เออ สิ่งที่เราทำอยู่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่ การรับมือกับความกลัวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกำจัดมันออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ให้เราได้ลองเรียนรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจมันค่ะ ใช้ความกลัวเนี้ยเป็นแรงผลักดันทำให้เราเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าต่อไปได้ในอนาคต